สบายด,ไไดีทุกคนสบายดีทุก่ทุกอ่านพราพอกันที่กาะพี่น้องซองลองพายุเราพอกันอยู่ป่าอยู่เขาฮัากอ่ะเมื่อกี้นี่จับน้ำไหมนี่และมันยอดหนึ่งพี่น้องเลยยอดตุ้งใหญ่ขางยังมีอีกยอดหนึ่งพีงง่น้องเลยดีนั่งสงบนู่งกระจับปฎิหาระกระจับบุหินบอก Papa bột chạc tên Nhỏ bên này Nhỏ đang rừng ngục mất Mắc nhảy đây Ăn mắc nhảy เนีย่ยมึงใหญ่ขาวๆมาให้ปวผมได้ให้ปัวันกมันนี้นโอ้กลกองกระมุนไปในอะไรบ้นานขอโทษขอใครได้พี่้องโอ้ซับอ่อนพผลมาผู้เดียวลุยเดียวเฮ้ đi tuần nào phi nọ tuần sẽ ao đại đi bỏ tuần đi có nhận một ngày kỹ ít đó kỹ nè tuần đây phi nọ bố đây hết bộ ho đây là mạnh phi nọ đây khắc vai bố hết bộ hò, nó phi nọ sao Tặng sương sinh ừ. tăng sống ngục, nhì tu. chứ lần đi. Bretan kia đây nè, của tăng trái mà nó mạnh, Bye. Bye. nó mạnh Bye. lui, đây là Bye. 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 lấy xì nhọ đây Bye. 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 nhọ Bye. lấy xì nhọ, Bye. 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 จะถูกออกหไดเลยจะเยอะจะดอกเลยตาจะไปเอาในส่กระดาษกระดิ่งตาแปลในส่กระเป็นเห็ดเป็นหอนโอ้โหยุงเข้ายุงปืนมาเลยงกินจนปืนตกตกแรกเเอาขับปุกลงพี่เอไป เห็นหมูหลักสาตอยู่มาเจ้าหลุดหาลักสาตว์ก็มีเขาลงไลนีดีเนาะเชียงแม่เสียวเสียง Thôi à thôi nghe mời Một con lọ hai hết bộ kìa okay. Đại rồi đây Chợ hỏi bộ được Bộ đại chắc đỏ Đại là mạnh Làm sao mời có phía nọ Ui nhung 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 kiên pươn mất Phía nọ Đẹp bạn này Đẹp bà này Đẹp phần ảo xíu phần ảo hết nữa đấy Bộ đại tăng chơi vào xíu hà nó mạnh đấy hiện tại xuống một nhịp phải chịu vừa chẳng ao nó thì nhỏ nhỏ mới nhảy mới nhảy làm gì xì ăn có điên là xì ăn có kèm của đây Hãy subscribe cho mất mấy chim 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 Để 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 chim chim มีกระบาดซับหบลาอยู่นี่เนาะซับหลากับปลาเลือเขาดอกเบิงมันแป้นขนาดนี้นี่พระเจ้ายอนพระเจ้ายออนอาวพุธเทิญตาเถอะเรี้ยวฟงเฮือนคือกายอีเท็ดิีสิหอด เอื่ไปในตะลมลมพัดบีบ อย่างกินยาเขาเขากับวายเห็ดวิ่งเข้าวาย่อๆตัวพอจะไปก็คนเคยไปแล้วมันอยู่บ่ได้พี่น้าะเคยไปเคยเห็ดเขาก็ยังคิดหนักเรื่องชีวิตตัวเองเรื่องสุขภาพตัวเองหลายอย่างนเาะ เนาะโรงเยนิ้าเพาะกันใหมายอยู่ดีแม่ทุกตุกุกคนเด้ออี่น้องสบายดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้เยติดๆเลนะเด็ดแนเลยาทางใดบ้านทางใดมเด็กระดอกรดีแท้ นามร้ายแ้วเข้าเจ้ากะไทยบไดายซันามดำอ่ะลข้าเจ้าว่าเดือนนี้เออมมีน้าบมมีฝนมมีคนบ่หบอนี่คือพักแค่ไ tất cái lăng cỡ